อ่า เดี๋ยวจะพาทุกคนเก็บผักรอบแปลงผัก อันนี้ no comment นะทุกคน รก บอกเลยแปลงผักรกด้วยหญ้าค่ะ ทำคนเดียวไง สามีก็จะมาช่วยทำในวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ส่วนตัวเองก็จะทำวันธรรมดา แต่ไม่ได้มาทุกวันนะ นี่ก็จะเป็นข้อแก้ตัว ตรึงตึงตึง เป็นการปลูกแบบแนวธรรมชาติลงโทษหรืออะไรเนี่ยใช่ไหม เอต่อ นี่เป็น อิชอ พริกหวาน ให้ นี่ เด็ดใบทิ้งเพื่อให้อากาศถ่ายเทให้มันดกๆ แค่นี้ก็ดกพอได้แล้วใช่ไหม ก็จะตามด้วยกระเจี๊ยบ ทำไมไม่ใช้กรรไกร ลืมเอามาจากบ้านค่ะ ใช้มือก็ไม่เป็น โอ๊ย ตายแล้วลูกแม่ อิชุ หืม แข็งกันนะเนี่ยกระเจี๊ยบ อิชุ ตายละคุณลูก แม่ขอโทษ แล้วก็ทำให้นางตรงนี้ต่อ นี่มันเดี้ยง เอ๊ะต่อ นี่เก็บไปแล้วเมื่อวันก่อน นี่ไม่น่าจะมีใบอื่นเนาะ นี่ก็มีพริกเต็มต้นไปหมดเลย นี่ข้าวโพด มองไม่เห็นไหมต้นสูงมาก คิดดูแล้ว ให้ ไป เดินหน้าต่อไป อันนี้เป็น นี่ แปลงแอน เอ็ดต่อ มันญี่ปุ่น ยังถอนหญ้าไม่เสร็จดูดิ หญ้ารกกว่าต้นมันอีกเนาะ นี่ก็เตรียมแปลงไว้สำหรับฤดูหนาว นี่ก็เหมือนกันเนาะ แอบรก มีต้นเผือก โอ้ย นี่ก็แปลงอะไรรู้ไหมคะ มัน บีทรูท แล้วก็แครอทค่ะ หญ้าทั้งนั้น คนปลูกเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันคือต้นผักหรือต้นหญ้า นี่อันนี้เป็นมะเขือเปราะของไทยนะคะ อิโช ลูกแรก อะตึตะมุตะมิอะ ทนุถนอมนางเป็นอย่างดี เดี๋ยว ดูดิ เอาเด็ดใบออกไปก่อน ให้นางแบบมีอากาศถ่ายเทเนาะ อย่าเด็ดผิดนะ <laughs> ต้องบอกตัวเอง แล้วก็ตามด้วย นี่ พริกหวาน อืม ไม่อยากเอากรรไกรมาอ่ะ โชคดี ต้นนี้นางเด็ดง่ายหน่อย อิโช อิโช นี่ เด็ดไปเลย นี่ พริกหวาน ชี ให้ อิโช ถัดมาตรงนี้ อ่ะ อามาโตการาชิ ค่ะตัวพริกตัวนี้ค่ะอามาโตการาชิ นะคะ นี่อามาโตการาชิ ถัดมานาสึหรือบางคนก็คนญี่ปุ่นเขาก็จะเรียกว่านาสึบิ ต่างกันไหมมันก็เหมือนกันค่ะถามคนญี่ปุ่นแล้ว เหมือนกัน แต่จะเรียกเอาที่ชอบเลย อยากเรียกแบบไหนก็เรียก ก็คือเขาก็เข้าใจเหมือนกัน นี่โชหมุนหมุนหมุนเพราะนางไม่ได้เอากรรไกรมา ผักฉันจะรอดไหมเนี่ยใช่ไหม หมุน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 เป็นการเก็บผักตัวอย่างที่ไม่ดี เฮ้ยโชแล้วนางจะขาดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยโช โอ้พระเจ้านางโดนทำลาย เดี๋ยวนะ โอ้ไอโชแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เอ๊ะยังเก็บไม่หมด พี่ว่ายังไม่หมดเนาะไอโช ให้ ดอกอัญชัน ดอกแรกของปีนี้ ปลูกทุกปี เดี๋ยวไปตากแห้ง แล้วก็จะทยอยบานไปเรื่อยๆ บัตเตอร์ไฟพีนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียก ส่วนนี้เป็นชิโซะ ต้องเก็บใบให้มันเล็กๆเนาะ เก็บใบใหญ่ไม่อร่อยนะจ๊ะ โอ้พระเจ้า ให้ชม เดี๋ยว นี่ อันนี้ เป็นพริกของไทย พริกหนุ่มคิดว่านะ ดูสภาพแล้วน่าจะใช่ ส่วนกะเพราเมื่อวานเก็บไปแล้ว นี่ก็ถอนหญ้าทิ้งไว้นะจ๊ะ นี่กะเพราแดง เห็นไหมมองเห็นไหม นี่ คนปลูกเท่านั้นถึงจะรู้ว่าคือกะเพรา <laughs> กะเพรากะเพราเมื่อวานเก็บไปแล้วไง วันนี้ก็ไม่เก็บ เก็บเอาไปล้างน้ำแล้วก็เข้าช่องฟิต ตากแห้งเข้าช่องฟิต เดี๋ยวอันไหนที่มันไม่ใช่กะเพราต้องเด็ดออกไม่งั้นเดี๋ยวตอนมาเก็บคราวหน้าเดี๋ยวจะเด็ดผิด นี่เดี๋ยวเก็บชิโซะไปฝากเพื่อนคนญี่ปุ่นดีกว่า ทุกคน หญ้าหรือแบบอะไรเนี่ย อันนี้ผักชีลาวนะทุกคน ใช่ไหม โดนหญ้าทำไรล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถอนหญ้าต่อ จะเที่ยงแล้วไง ต้องรีบกลับบ้าน ฮิชอ ให้ ฮิชอ เดี๋ยวไปเก็บลูกพลัมกันทุกคน ฮิชอ โอ้ยหญ้าก็รกเหลือเกินใช่ไหม นี่ก็เป็นต้นนี่ ฮิมาวาริ ฮิมาวาริโนคิ ต้นดอกทานตะวันนะคะ ถ้าเกิดดอกทานตะวันภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า ฮิมาวาริโนะฮานะ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ก็ฮิมาวาริโนะคิ อ่ะไปดูแปลงไอ้นี่ บัตตานัตสึ ฟักทองพันธุ์ชื่อพันธุ์บัตตานัทนะคะ โอ้ย มองเห็นไหมนี่ นั่นแหละ อยู่ในดง นี่ เต็มไปหมดเลย นี่ โอ้ลูกใหญ่มาก นี่ลูกใหญ่มากเลยเห็นไหม บัตตานัทแล้วก็ซุกินิ อย่างเงี้ยมองเห็นซุกินี่กันไหมทุกคนจะให้ดู ให้ ต่อนั่นเลยซุกินี่ เก็บลูกพลัมกัน นี่ เดินไป โยโย โยอันนี้ก็เป็นฟักทองเหมือนกันก็เป็นคาโบจะเป็นฟักทองแบบทองทั่วไปเนาะทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาด เฮ้ยกลิ่นหอมมากเลย หอมกลิ่นลูกพลัม ตกลงพื้นเยอะมากเลย ดูสิ ให้เดี๋ยวขอเก็บลูกพลัมก่อนนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เอาตะกร้านี้วางไว้ก่อน แขวนไว้ นี่เรามีตะกร้าประจำตำแหน่งใส่ลูกพลัมกัน นี่ชนี่ ทำไมถึงชอบทำสวนงั้นหรอ อืมแรงบันดาลใจก็คือ ว่าตอนนั้นลูกชายป่วยอยู่บ้านไงออกจากนอกบ้านไม่ได้ก็ ต้องหาอะไรทำไม่ให้ตัวเองเป็นบ้าอะไรเงี้ย เครียด <chuckles> เออก็ปลูกต้นไม้นี่แหละคุยกับต้นไม้แล้วทำขนมปังขนมเค้กจนกลายเป็นแบบทำแล้วมันก็จะเกิดความชำนาญแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ the best แต่เราคิดว่า มัน the best สำหรับเราจะอาจจะไม่ใช่ the best สำหรับคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเรามันคือดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย การทำในแต่ละครั้งของเราก็เลย ต่อเนื่องมาเรื่อยๆทำมาปลูกผักมาทั้งหมดสิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่ได้มือโปรอะไรก็ปลูกลองผิดลองถูกไปเรื่อย ปลูกพอได้กิน แต่กลายเป็นว่าปลูกเยอะเกิน <chuckles> เก็บแจกชาวบ้านแทบไม่ไหวไม่ไหว ให้วันนี้ก็ไปแล้วนะขอเก็บลูกพลัมต่อก่อน มันเยอะมากมันออกลูกดอกพร้อมกันเยอะไปละ ใครอยาก ดูไลฟ์สไตล์ของแม่หญิงเซนเซก็กดติดตามช่อง เอ่อเพจ เรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่นหรือว่าทาง YouTube ได้เลยนะคะเราจะมาพบกับความสุขความสดใสแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะจากประเทศญี่ปุ่น ไปละขอบคุณมากค่ะ